ไม่นานที่กันครับ
ลูกมันใหญ่กันนะนะ
นี่โหลกสีดำกับโหลกสีแดงมันต่างกันไหมคะ
คือไอ้นี่มันเป็นโหลกโหลกรุ่นโหลกเป็นตอนตอนตอนเพิ่งเป็นรุ่นเด็กๆเนี่ยเนี่ยโหลกแต่ถ้าว่าโหลกสี่ห้าปีโหลกมันจะออกเข้มไว้
ตอนเดี๋ยวมีตัดได้เลขกันใช่ไหม
เราก็ตัดมาเลยว่ากันเพราะว่า
นิดนึง
ตัดหมดแล้วไหมแต่เดี๋ยวต้องตัดโชว์แล้วมีไหมคะ
ตัดโชว์มีมีตรงไหนมั้ย
ตัดตัดตัดได้ครับตัดได้ไม่ตึงไม่ทุกข์ก็ตัดได้ไม่ปื้อกดรุ่งเนี่ยผมแคว้นน่ะเรื่องโหลกมันจะสวยครับ
ได้มีได้โอเค โอเคโอ้ไม่ อ๋อ อ๋อนั่นเรืออ๋อ
อ่าครับแต่ว่าผิวมันจะกล่ำว่านิดนึงนั่นแหละแต่ว่า
นึกว่ามันจี้เรืออะไร จิ้มตาน้องน้องไม่โปรจิ้ม
ฮะ
จิ้มนะไม่ต้องจิ้ม ทีแรกว่าลูกสีแดงกับลูกสีลูกสีแดงกับสีดำมันต่างกันหรือรสชาติเออ
ไม่ไม่ไม่ค่อยต่างกันคือถ้าเป็นช่วงกลีบคือว่าโหลกมันใหญ่ไงแต่โหลกตัวไปต้องมันจะเป็นกลีบเดียวเนี่ยเนี่ยมันจะมีโหลกใหญ่ไงที่ว่าโหลกสมบูรณ์ว่าโหลกสองกลีบคือเกี่ยวกับสมบูรณ์
อืม ค่ะ
เวลแทวไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวจะก็ปืนตีมา
เนี่ยแบบเนี้ยเราเราจะจิ้มไม่ดีไว้ว่าไม่ดีซึ่งมันมันมันสีดไว้เดี๋ยวมันจะเป็นอยู่ร่องเดือนเดี๋ยวมันสีดแล้วนะต้องมาเลยเปลี่ยนปากกาไหมเนี่ยนะ
อ๋อนั่นนั่นสีสีเรื่องอ่ะ
อ๋อนั่นนะ
เราไปที่ทวนนู้
อ่ามัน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 
นี่
ที่ปะลุง
ระบุอ่านี่นี่นี่ใช่ใช่ครับ
ไม่ได้กึ่งนี้หรือ
นี่วันดีวันดีสามเดือนสิบเอ็ด่นี่ลองดูนั่งเลย
ที
วันที่สามนี่ไม่ถึงวันมัน
ตั้งอะไรตั้งขึ้นมาจาก
คือ
มันหรือว่า
ตะเป็น
วันผสมกี่ซ้อนนะครับ วันผสมกี่ซ้อน
อ๋อ
อะไรจากของทวน
ตัวนี้จะเดือนเก้านะอ่ามาตัดถ้ามาตัดตัดตรงนี้กันถ้าเราอีตัดนะ
ต้มมันนะ
กินกลายกันแต่ว่าจะส้มว่าเออไม่ไม่รู้เนินวงเอออะไรไม่ร้อยไม่ร้อยแต่นี่ร้อยหอมจังนี่เลยต้องรุงเร่งต้องทำตีแคว้นแบบนี้เลยนี่นะนี่ต้องทำโยงแบบนี้เลย
คือมัน
ทำไมเป็นมันตั้งดินมันนั่น
มันเป็นไปดังดินแต่ก็เศร้าโดยไม่ที่ให้เพราะว่าเราเราทำเศร้าไว้
ทำเช้า
เราคำไว้
แล้วทำไมมันออกกี่เสกอะคะ
คือ คือมันมันก็โอไปมันแล้วครับ คือปลานี้เลยว่าปลานี้ปลานี้ทุกก่อนแล้ว อันนี้ทุกก่อนแล้วคือเป็นห่วงก่อน
อืม
มันก็หลายหลายเรียกว่าถ้าดูเล่ดีๆกับปิงกับที่ป้องง่วง
เป็นง่วงนึงกี่จอ
ง่วงหนึ่งสูงสุดยี่สิบห้าฉอครับยี่สิบห้ากระปุกเนี่ย
นั่นแหละเป็นไอ้อันเล็กๆเล็กๆนั้น
สูงสุด เรานับได้เลยครับ เรานับได้เลย นี่กระปุกตัวนี้เรานับได้เลย นี่นี่สีแดงๆเรานับได้นี่นี่คือช่องง่วงช่องง่วงเรานับดูกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่เบไม่โทกันตอนไหนกันเนี่ยออกปุ้นออกปุ้นนี่โอ้มาเลยดูโอ้ไม่รู้ไง
น้ำหนักมันกดลง
อ่าคือซื้อมาตกลงบอกไปมาเอ้ยมันต้องเป็นหนึ่งนิ้วอยู่ที่การดูแลอยู่ที่การดูแลการให้ปุ๋ยการดูแลการให้น้ำมันก็ว่าพวกนี้มันยังความชื้นความชื้นสำคัญที่สุดครับ
อืม
แล้วดินของเราล่ะคะ ดินของเรามีพ้นไหมดินดินดิน
ดินพยายามโยงโลกไอ้ไอ้ลอยที่สุดเปลือเปลือกแบบเนี้ยอย่าให้ดินมันโทกอะครับ
ย้ายติดดิน อ๋อย้ายติดดิน
เพราะว่าถ้าดินก็คือเรื่องดินโทกต้องเจือราทำลายพออยู่อยู่ตึงปืนเนี้ย
อ๋อจะถึงดิน
ความชื้นมาเจือราทำลายเจือราทำ
อ๋อค่ะ แล้วเราผสมเกสรปืนแล้วคะ
ก็ต้องกี่เลยเจ็ดเดือนสองอาทิตย์
พอผสมเกสรใช่ไหมนะ
ใช่เราเก็บตามวันดีเลยนะครับ นี่เรานับวันเราจิ้มเลยก่อนได้เลย
ค่ะ ค่ะ
อาจจะรีดแต่ไม่เกินไม่เกินห้าวัน
อืมแล้วแต่ถ้าใบเนี้ยไอไอชะละเนี่ยค่ะ หน้าแรงกับหน้าพ่นอันไหนมันรสชาติมันร่อยวะ
รสจัดร้อยว่า นี่พิษหลานเล็กน้อยพวกมองต้นไม้ออก ซึ่งหลูกมันไม่สวยเมื่อก่อนมีต้นไม้รอมเมาอยู่ซึ่งผมว่ามันรอมเกินคือบอกมันเจงเกินนึงการติดหลูกมันไม่สมบูรณ์เลย
อืม อืม
คือมันมันต้องเรียนรู้ก็บอกนี่มันก็คือว่ายี่ที่เกิดได้ไงครับ
อืม
ไอ้เบื่อในแล้วมัน
อืม
คนมาเยี่ยมไม่ถึงวันมาเยี่ยมถึงวันผมก็ไม่เคยไม่เคยใกล้กันหรอกจิ้มไปซะอ่าก็เจอก็เจอรอบแต่จิ้มกันยกเป็น
อืม นี่กิโลได้
ช่อนี้ประมาณ โลกรัม
ลูกลำ
ประมาณโลกรัมถึงโลท้องครับประมาณนั้น
อืม ค่ะ นี่ในขอหนึ่งนี่ผลผลิตปีหนึ่งนึงแต่อะไรคะ
ก็ตกอยู่ประมาณ ตัวเฉลี่ยของผมปีที่ผ่านมาของปีหกรามนะครับ ตกกสี่พันบาทต่อตนเฉลี่ยแล้ว
อืม
ผลผลิตเอาแต่ถ้าเราหลบร้อยตามมาจากร้อยอุ้งอะไรจ่อยตัวต้นมันเอาแต่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับไม่เกินสิบเปอร์เซ็นต์ผมเคยผมเคยทดลองโดยการว่าไม่ท่วมอาทิตย์หนึง
อืม
อืม
ผมเกี้ยนมันดีไปเลยทดลองอาทิตย์หนึงก็มีอุ้งอยู่สองรัง
ผสม
อ่าบอกว่าต้องมันเป็นมันเนี่ยครับปฐมก็ต้องดูหลายๆอย่างอะพี่ถ้าเราช่วงฝนตกมันก็ท่วมไม่ได้บอกแต่ว่าจอมันเปียกนะ
อ๋อ
จอมันเปียกนะมันเราไปส้มเนี่ยมันก็ไม่ติดมันสิบเจ็ดตอนตรงเนี้ย
นู่นตอนเล็กตานู่นตอนเล็ก
เดี๋ยวไปดูข้างโน้น
อ๋อไปไปหน้าบ้านเลย
อยู่ติดเตียงตอนเล็กนู่นกวาบร่วม
ไงนี่แดงต้นเล็กตัวที่สิบเจ็ดไอ้นี่ส้มมันนีครับนี่ที่รอรอส้มมันนีครับเนี่ยเริ่มบานแล้วนะครับบานเนี่ยเราส้มมันนีอันจะมีปึ้งมาบาง
อืม อื
ปึ้งมาช่วยบางเล็กน้อยแต่ว่าปึ้งนั้นก็จะมากินเกสรด้วยอ๋อมีส้มนี่บานนี่สมบูรณ์เลย
ม
ไม่เป็นคนเดียวนี่ค่ะ
บางคนจบหว่านบางคนจบว่านนมเปรี้ยวบางคนว่าเอออยากกินเปรี้ยวๆนะบางนี่เปโตงนี่นั่นอาจจะ
เป็นอย่างนี้นะนะนะ
พี่พยายามหาเบอร์โทรแล้วหาไม่เจอ
นี่เราต้องลองเหมือนกัน
นี่วันที่ไม่ได้จัดกินเลยฮะอันนี้วันที่เจ็ดเดือนสิบสอง
อืม ค่ะ
หนึ่งสองสาม
อันจะ
กาประมาณสามเดือน
เดี๋ยวจะช่าง
สามเดือนเรือ
สามเดือนที่เอ็ดวัน
ครับ
อ๋อ ซึ่งตรงนับไปแต่ไหนนะคะ
กานับไปตั้งแต่วันไปเดี๋ยวไปไป
อันมันลักเลยนะ
ครับเช้าเช้าเขาจะมาคือตัวเนี้ยคือนะซึ่งหนอกี่ต้น
เพิ่งมันหมักกินใช่ไหมคะ
อ่ามันหนอกี่ต้นบานไปหมดอ่ะนะปาดมันขึ้นที่เรื่องเรื่องๆครับมันคือกี่ต้น
อ๋ออ๋อ
อ่านี่ก็จะทำมัน
สีเหลืองเรื่องอ๋อ
อ่ะเนี่ยรูปรูปตักซี่ครั้งไหมครับอ่าดูตักซี่ครั้งไปได้เลย
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยคือคือปลอมนะคือไอ้เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์หน่อยก่อน
โอ้
ถ้าว่าไม่เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไวต่อเช้า
เราเราตอนที่เราจะผสมมันต้องได้ต้องได้เขตซ่อนตัวเมียเนอะ
เออนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ที่ว่า ตัวนี้ที่ว่านี่ตั้งสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไวต่อเช้าตัวนี้บานนิดเดียวบานข้างหลัง
อ๋อต้องไว้บ้านกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
มันบาน
ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์
มันบานมาเรื่อยๆใช่ไหม
มันบานเรื่อยๆมันใช้เวลาประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงในการบาน
บานมาจากโค่นจนถึงปลายด้วย
นี่ของหลังเขายังไม่พอวันนี้อันนี้ประมาณอีกอีกสามถึงสี่วันต่อเขาจะบานแล้วอันนี้อันนี้วันนี้ตรงนี้ต่อเช้า อันนี้ต่อเรืองต่อรือ
อืม
คือตัดไปเรื่อยๆ
ถ้าว่าเห็นเห็นเราเห็นได้กับตื้อได้กับตุ่มมันเลยอยากมาไหว้กูกูแต่ว่า
ๆ
แต่ว่าแต่เดี๋ยวจะทำตั้งบ้านเราแต่ว่าก็เลยทำปีเลย
มันคือ คือเราปลูกเดียวเดียวหมากไงปลูกเดียวหมากเส้นมันหมด
นี่คือโรงครัวไปลิดอ่ะแล้วที่นั้นในทุ่งมันเด็ดไล่
ไออำเภอต่างๆ เป็นนำร่องด้วย เข้าใจว่าอย่างนั้นนะแต่พี่มาดูก่อนว่าหนึ่งหวานจริงไหมปลูกแล้วโอเคไหมได้ได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็จะคุยดูว่าเป็นไงบ้าง จะมาดูพาไปดูในสวน
ห้าธันวาปีห้าเก้า
เธอทำตัวเลขไว้ไหมว่า
ก็
ได้เท่าไหร่ตั้งราคาแบบนี้เราควรจะหาอาชีพเสริมใช่ไหมเราต่อไปก็จะเป็นอาจารย์อาจารย์ไปบรรยายที่โน่นที่นี่นั่นได้แท็กใช่ไหม
มีมีว่าวันที่เท่าไหร่
มีแต่ว่าโอเค
อ่าเราต้องเขียนไว้ครับ ไม่นั้นเราเราจะตัดผิดนั้นเดี๋ยวเปรี้ยวไป เดี๋ยวจืดไปอะไรเงี้ยก็เลยเวลาก็จืดห้าแปลว่ามันล่มอยู่สองต้นแต่ตอนนี้เอายางออกแล้ว
โอ้ อ่าฮะ
ปีที่แล้วสิบห้าต้นได้หกหมื่น
มันข้างหน้าอาจจะล้มยางเลยก็ได้
ล้มล้มแล้วครับ
เอาล้มแล้ว
ล้มแล้วล้ม
เออมันเป็นพืชทางเลือกอะใช่ไหมน้องนักข่าวเออมันเป็นพืชทางเลือกอะผมว่าถ้าอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนผมไม่รู้ไงว่ามันจะทำได้ไม่ได้ก็เลยไม่กล้าล้ม
พี่อะก็มีแนวคิดคนที่รักจริงนะสักห้าจุดห้าอำเภอก็ห้าสิบคนเลยใช่ไหมเออ เออก็ยังชื่นชม แต่วันก่อนเราไปที่นู่นมันมัน
นี่ต้องใส่หมวกกันน็อกไม่ได้ค่ะทีมก็มีหมวกแบบนั้น
หวานแน่นอน หวานแน่นอนกินแล้วนะกินได้เลยไหม
บนไข่เลยนะ
ให้กินเลยไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อือหือของเขาหวาน ขนาดสดบนต้นน่ะเนี่ยแสดงว่าถ้าไปอยู่ที่บ้านจริง ๆอ่ะมันก็คงหวานน่าดูนะเป็นพืชทางเลือกในสวนยางพารา ต่อไปราคายางอ่ะ อาจจะไม่สู้ดีแต่ถ้าพี่น้องเกษตรกรเราได้ทำอย่างเงี้ย บ้านหนึ่งสักยี่สิบสามสิบต้นนะ
อ่าใช่ครับ
นะก็สามารถ
ไม่ต้องไม่ต้องมีเยอะครับ
ไม่ต้องมีเยอะ
เราไม่ต้องแต่ว่าเราไม่มีที่เรามีบริเวณบ้านเหมือนบริเวณบ้านเนี้ยรวมบ้านรวมที่ตรงเนี้ยหนึ่งไร่
ครับ
ไว้ที่อยู่สักหนึ่งครึ่งไร่อีกครึ่งไร่ปลูกสักยี่สิบต้นนะครับ
ครับ
ผมว่าทำดีๆแสนหนึ่งได้อยู่แล้ว
ของเรา ของเราแค่สิบเจ็ดต้นใช่ไหม
ใช่
ยังได้หกหมื่นเลยอ่ะหาเอาเองก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นผมว่าเป็นพืชทางเลือก คนก็ใช่ไหมพร้อมที่จะอุดหนุนอยู่แล้ว ไม่ยากนะ นี่อายุกี่ปี
สี่ปีสามเดือน
สี่ปีสามเดือนเห็นไหมนะโอเค
ถ้าถ้าถ้าสมบูรณ์เนี่ยจะเป็นสองเม็ด
อืม
นี่ถือว่าสมบูรณ์แต่เดี๋ยวนี้จะเม็ดเม็ดรีบเม็ด
ว่าลื่นเลยนะเนี่ย
มันมันชุ่มว่าว่าใจยังไงหรือ
ไม่ออกแบบนี้
สู้เข้าใจเออรายการวิทยุของเราติดโควิด
นี่ไอ้เขียนสคริปต์มาไม่ยอมเขียนบอก
ไม่ต้อง
นี่ยาพูดได้อยู่แล้วอ่ะ
ไม่ต้องเขียน
มันเมื่อก่อนมันมีรายการ
ไม่มืออาชีพอะ
เดือนละครั้งอำเภอละหนึ่งเรื่องไง
อ่า
ที่อยู่ในเรื่องกัน
แต่ว่าปีนี้
ไอ้นุกก็ค้างอยู่อันนั้น
โตโต
ติดโควิด
ไปกว่านี้โควิดมาเขาก็เลยจ้างหมด
โตโตนี่ผู้ใหญ่ที่นี่
ก่อนก่อนนี้ก่อนนี้ไป
ครับครับ
ตอนนี้เลยครับแต่มันอยู่ในตีรม
อืม
ในต้นยาง คือปลูกตั้งเลยครับทิ้งทิ้งทิ้งเราเลยทิ้งเราเลยก็เลยผมต้องการดันออกข้าง
อืม อืม
อ๋อนี่
ก็ตุนก่อนได้ครับแต่ว่าปิดทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ
แต่ว่าในการก่อนก็ตุนไม่ได้นะในการตอนนี้ก็อีก็ตุนไม่ไม่ได้นะ
อืม
ค่ะมันต้องดีว่าอย่างเลยนะ
คือต่อรายนะยางยางรายหนึ่งถ้ามาปีหนึ่ง
ข้ามมืดได้ไหม
ไม่ได้ครับยางรายหนึ่งหมื่นหนึ่ง
อืม
โอ้แต่เก่งเลยตัดเองครับ
อ่า
หมื่นหนึ่งแต่ตัวนี้เดี๋ยวผมติดตำบ้านมานะ
ต้นเจปัน
เกเกกลึงรายเองนะไอ้สิบห้าตอนที่ออกมาเกกลึงรายนั่นคือกลึงรายนะกลึงรายได้หกหมื่นก็ทำรายก็ดับเส้นส้ม
อืม
เอาทีว่าเส้นหนึ่งพอ
ครับ
หนึ่งต่อสิบเลยถ้าคุณมีสละรายหนึ่งแต่คุณมียางสิบรายเราคิดไอไอเลย เลยไม่ต้องมีหมากต่อไป
อืม
สละเราก็มีถ้าเรามีสละตามรายแต่เรามียางเหมือนเหมือนตามสิบราย
อืม
เราดูเลยหน่อยว่า ราคาราคามันก็ไม่น่าเป็นห่วง
เราไปโคนกันว่าเรา
จ่ายได้จากช่องหมู่บ้าน
เจ็ดอยู่เลยเราว่ามันมันปลูกตามโรงยางอ่าแต่ว่าไกลเกี้ยงที่ว่าไกลเกี้ยปบปบปบนี่แบบว่าก็คงก็เขาประมาณว่าตรงว่างหนำพึ่งกันถือว่า
เยอะอีกแล้วน้องบัว
ใหญ่เลยครับสักเดือนได้แล้วนะประมาณเดือนแต่น้ำพึ่งก็ยังไม่มีเห็นไหม
อืม
น้ำพึ่งก็น้อยเพราะว่าช่วงนี้นี่แต่น้ำพึ่งเต็มตัวนี้ก็น่าน่าจะตึงร่องเข้มๆต้นดำๆเลยมันนั่นแหละครับตรงต้นตรงต้นที่ที่ที่ซอก
เออเดี๋ยวเราก็มาเทคเลยเทค.